โอ้โหอยู่เลย อยู่เลยครับใหญ่ด้วย ใหญ่จัด ใหญ่จัด ก็กลับมาหมายสูตรนะแต่ว่า แม่งเรือจอดเลยเรือที่ไอ้น้องสองคนมันขับ พายมาตก วันนั้นด้วย แม่งเอ้ยตกไปแล้วหรือเปล่า จะลองดูก็รู้ ฝั่งนู้นนี่เข้าไม่ได้เลยนะ ขยะเยอะ มีตัวอยู่ แต่เลือกกัด เห็นตัวแล้วล่ะ แต่เลือกที่จะไม่กัดนะ มีตัวขึ้นไล่แต่ไม่กัด เหยื่อเราทำไมวิ่งเป๋วะ โอ้โหขยะอย่างเยอะเลย เอาอยู่ครับ ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเล็กนะ เอาอยู่ครับ ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเล็กนะ เอาอยู่ครับ ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเล็กนะ กล้องกูเปิดไว้เนี่ย ได้อยู่มีไซส์อยู่ คานโก่งได้ใจอยู่ ยังไม่เห็นตัวเลย โอ้ไม่ใหญ่มากครับ น้ำแรงด้วยไม่ยอมออกเลยนะ ติดสองปากนอกครับ โฉบไม่ได้กัด สะบัดนี่หลุดแน่เลยเนี่ย นึกว่าจะไม่มีแต้มนะ เนี่ยพอได้อยู่ไซส์ โอ้ แบตก็เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วผมอะ อุ้ย เดี๋ยว ของขอให้ดีก่อน เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนนะ อุ้ยหนามตามตีน ไซส์เด็กแว้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับโหติดแค่2ตัวเอง ไม่เอานะเดี๋ยวเราไปปล่อยฟากนู้น หรือฟากไหนดีวะ ต้องปล่อยที่ที่มันไม่โอ๊ย โอ้ เลือดดี เบ็ดเข้ามือครับ หนังหนาแต่ก็เลือด2 จุด 3 จุด ดีเบ็ดไม่คมมาก ไปเดี๋ยวแกะปล่อยเลย หลุดแล้วด้วย เนี่ยรอดแน่นอนครับแบบนี้ เราก็ ปล่อย ฟากนู้นแล้วกัน มันกินอยู่ข้างในนู้นนะ ต้องหย่อนไปให้ลึกๆแล้วก็ลากออกมาครับ ซึ่งมันก็เสี่ยงมากเลย นั่นไง เสี่ยงติดขยะ โชคดีอะที่เอาออกมาได้ เราจะไม่เสี่ยงดีกว่า เราจะไม่ให้ไปมันลึกมาก เอา ไปลองฟากนู้นดีกว่า โอ้ โอ้โหอยู่เลย อยู่เลยครับใหญ่ด้วย โอ้โหอยู่เลย อยู่เลยครับใหญ่ด้วย โอ้โหอยู่เลย อยู่เลยครับใหญ่ด้วย ใหญ่จัด ใหญ่จัด วิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ยโอ้โห วิ่งไปไหนวะ โอ้โห รู้จะเล่นยังไงเลยอะ ติดอุปสรรคแล้ว ตัวใหญ่จัด
ไม่ขึ้น
มันตัวมันใหญ่ด้วยแล้วมันก็ติดไม้ด้วย
ไม่ใช่ไม้หรอก
มันสู้อยู่มันวิ่งไปโน้นอยู่
จับรีดเลย
ขาดมัน 0.6
อ่อนแอเหลือเกิน
ไม่ใช่พวกมึงไอ้เหี้ย
ป่านี้งูเข้าไปอยู่กลางท่อเลยเนี่ย ตัวขาดอันนี้ขาดใหญ่เลย
อยู่นี่อยู่นี่
ป่าอยู่นี้
ยกเลย
ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย
ไม่ได้หรอกมันต้อง
มึงมันโรคจิตไอ้เหี้ย
โหดเข้าไว้
อุปกรณ์มันเป็น <laughs> อย่างนี้มันเอาไว้ทำรับเล่นปลาใหญ่ให้มันดูให้ปลาเล็กให้มันดูใหญ่ๆ มันก็ใหญ่อยู่
มันไม่ใหญ่หรอกมันจะขาดแล้วก่อน
<laughs> PE เหนียวอยู่พอได้อยู่
ปลามันไม่เหนื่อยหรอกน้ำขนาดนี้ว่าเหนื่อย มีอย่างเดียวรอดทอ
นี่ปลามันอยู่นี่ พี่ปลาไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้โหใหญ่นี่ว่า โอ้โห
มันโดดเข้าไปเลยมั้งอ๋อ
ไม่ติดข้างนอกฮะ
ติดไม้แล้ว
หมดแล้ว
หมด
ปลาหลุดแล้ว
จะเอาขึ้นยังไงนี่แหละโอ้โห
นู่นไงต้องลงไปนู่นอย่างเดียวเลย
ก็เนี่ยดึงขึ้นมาตรงไม่ได้ไม่ไหวเลยเนี่ย
เหยียบเหล็กแล้ว
เบ็ดเอาไม่อยู่ ตัวเบ็ดเอาไม่อยู่
เอาสองไม้หน้าสามไอ้บอยไม้หน้าสามตีเขาดิ
<laughs>
ไม่มีอะไรเลยถ้าวิ่งไม่มี
ปืนน่ะยิงเข้าไป
ไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยม้วนเลดไป เกี่ยวเอ็นนะเกี่ยวเอ็นอะไร
เออ งานเข้าแล้ว งานเข้าหรือเกี่ยวเอ็นนี่แหละ
จับติดได้ป่ะแล้วค่อยๆไต่ลงไปนะ
โอ้โหไหวไปไหนหมด
ไม่เห็นไอ้เหี้ยกูยืนไม่เห็นมีขึ้นมีประกายขึ้นอยู่ตัวเดียว
ดูโค้งตรงเนี้ย ประกายเหรอเม็ดไม่มี
โอ้ยเหี้ยขึ้นช้านะ
ต้องไปเอา ฟากโน้น โอ้ย เอาฟากโน้นไม่ได้ครับ ต้องมาเอาฟากนี้ ตัวใหญ่มาก เนี่ยไซโลของจริง กล้องยังบันทึกอยู่ด้วย โอ้ย เลย อยู่ สักที โอ้ยตูมเดียวอยู่เลย ตูมเดียวครับเนี่ยไซโลของจริง ต้มยำสบายๆครับ ดูนะ เข้าปากสองตัว ยกไม่ได้ครับเพราะว่าหลุดแน่ๆ เบ็ดง้างแน่ๆเข้าปากสองตัวแบบนี้ ตัวนี้ต้องเอานะ ตัวเมื่อกี้เล็กแมวตัวนี้ตัวใหญ่เอา
นอนดีกว่า
ที่สิงห์มี
หรอ
ร้านชะโดกับ ร้านตรงหน้าไอ โรงพยาบาลหมอเจดอะหมอเจิดไม่ใช่หมอเจด นั่นน่ะมี
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วัดจำปาเนี่ยฮะ
อ๋อ
ออกตกตามกระชังหาตะเพียนเมื่อเช้าไม่ได้ก็เลยหากระสูบ
ไม่ไปตีตามมาทุ่ง
ปลาช่อนนะฮะ
อะไร
ไม่โอ้โหเบื่อแล้วปลาช่อน แล้วคนตกกันเยอะด้วยของใหม่โอ้โห เดินกันเพียบเลย อ้าวอยู่ อ้าวอยู่ อ้าวอยู่โอ้โหหลายตัวจัด
มีหลายตัวหรอ
เป็น10เลยครับผมว่านะ
มันเป็นฝูงอ่ะตัวแรกอ่ะ
เอาไม่ขึ้นเลย
จะปล่อยไหลไปนะทะลุฟัง ติด
ติดแล้ว
ปล่อยมันวิ่งไปดิทางนั้นน่ะเดี๋ยวก็หลุด ปล่อยมันไหลเข้าไปเลย ออกแล้ว ปล่อยเข้าไปก่อนดิ เดี๋ยวมันก็ออกเอง เนี่ยปล่อยมันไหลเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ให้ดึงกลับมา มันเป็นท่อไงบาน
มัน เขาเปิดเยอะไหม
เยอะรอดได้อ่ะ เนี่ยดึงเข้ามาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เข้าไป เดี๋ยวตีข้า
มาอยู่ มานี่แล้ว โหไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกัน
ติดมิ่นนะ
นั่นแหละ ชอบติดมินมิน
มีมาหลายตัวไหมเยอะเนี่ย
ผมมี2ตัวแต่ขาดไปเมื่อวันก่อนตัวนึง
แล้วมีอย่างอื่นไหม
พอมีเหมือนกันฮะ
ซื้อต่อสักตัวนี่
จะลองนะ
จะหรอไม่ใช่หรอกผมมีลาพาร่าแต่ตัวมันใหญ่ไง
โอลาพาร่ามันใหญ่แน่
ลาพาร่าตัวมันใหญ่ไว้ตีโด
มีของ ถูกๆมีอยู่นะแต่เป็นของเพื่อ วีแบดอะถูกดีด้วยแต่ว่า ตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อยกินเพราะว่าตัวมันใหญ่ไปหน่อย
ตรงนี้ตัวใหญ่มันก็กินเหมือนกัน ให้สีมันดีอย่างเดียวอ่ะ
ผมมีสีทองอยู่ตัวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมดูให้ นั้นผมให้ไอ้2คนไป
หรอไอเด็กน้อยอ่ะ
นั่นแหละไอ้ฟุกอะ
อ๋อ
ลงไปได้เลย
ขาดไปแล้วมั้ง
โอ้โห
เป็นปลาอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้เลย
น่าจะขาดไปแล้วเห็นมันใช้นั่นอยู่ไอ้ป๊อปบ๊อบอะไรอ่ะ
อ๋อ popper
นั่นแหละ
ได้อยู่เอาขึ้นได้อยู่ติดหลายตัวอยู่ ขึ้นไม่ได้ก็อด
ต้องรีบยก
โหไอ้ห่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่มี gripper ไง
<laughs> คอยจะลืมฮะ ปกติของผมเลย มาสรุปผลคลิปนี้นะมาซ้ำหมายเดิมที่ได้ไป3ตัวคลิปนั้นอะเอ้ย2ตัวนี่ไม่ใช่3ตัวหลุดไปตัวหนึ่งแต่คลิปนี้ครับได้3ตัวเลยไม่เหมือนคลิปนั้นนะเปิดมาตัวแรกค่อนข้างเล็กก็เลย ปล่อยไปครับตัวที่2คือใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าคลิปที่แล้วเยอะเลย น่าจะเหยียบโลไซส์อ่ะ ก็เก็บไว้ทำกับข้าวนะแล้วก็พอได้อีกตัวหนึ่งก็ ใหญ่กว่าตัวแรกครับแล้วก็เลยเก็บไว้ทำกับข้าวอีกตัวเป็นทั้งหมดเก็บ2ตัวแล้วก็ปล่อย1ตัวนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ